สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเผ็ดมัน
เผ็ดมัน บันเทิง
บันเทิ งนะคะอยู่กับเราสองคนแอนนาค่ะ
จ๊ะจ๋า พริมรตาค่ะ
วันนี้มีข่าวมากมายคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเกิดอ่า new high ขึ้นอีกแล้ว หลังจากที่มี่ผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะสูงเป็นประวัติการ
ใช ใช่แล้ว
ในรอบหลายวันหลายเดือนที่ผ่านมา
ใช่ก็วันนี้รวมๆกันก็เกือบ ห้าหมื่น แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะคุยกันหลายเรื่อง ทั้งเรื่อง M-Flow ที่เป็นปัญหานะคะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการติดโควิด
คือตอนนี้สถานการณ์โควิดคุณผู้ชมค่ะนะฮะอยากให้จับตาเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะฮะสังเกตไหมว่ามีผู้เสียชีวิตนะฮะทั้งหมด
ใช่ไหม ค่ะ
สามสิบแปด คนถือว่าไม่น้อยนะ
ค่ะ ใช่ซึ่งหลาย ๆ คนก็ตั้งข้อสังเกตว่า อ้าว ฉันก็ฉีดวัคซีนแล้วทำไมก็ยังติดอยู่ คือวัคซีนไม่ได้กันติดนะ
จริงๆเนี่ย
แต่ว่าการทำให้อาการที่ติดเนี่ยมันเบาบางลง
คือตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ชมบางคนนะฮะอยู่ทางบ้านแล้วใช่ไหมรู้สึกว่าเราอยู่กับโควิดจนชินจนบางท่านลืมไปว่าต้องล้างมือบ่อยๆ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ลืมไปว่าต้องดูแลตัวเองบ่อยๆนะเพราะว่าคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ยังอยู่ในโหมดของผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
หรือคนที่มีโรคประจำตัวนะฮะหรือผู้ที่มีน้ำหนักมากๆก็จะเข้าข่ายว่ามีโอกาสในการเสียชีวิตแต่คนเหล่านี้ถ้าฉีดวัคซีนแล้วนะฮะโอกาสรอดก็มีสูงดังนั้นวันนี้ถ้าใครยังไม่ฉีดวัคซีนนี่จะมีจะบอกว่ามันจะมีความเชื่ออะไรก็ไม่รู้บอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ฉีดดีกว่า เคยเจอปะ
มันเหมือนคนที่กำลังจะออกรบอะแล้วคนเอาชุดเกราะมาให้ใส่บอกไม่ใส่มันหนัก
คือในยุโรปอะ
ชุดเกราะมันบาดแขนบาดขา
ในยุโรปจะมีนักร้องหญิงท่านหนึ่งบอกว่าฉันขอไม่ฉีดวัคซีนแต่ฉันขอติดเชื้อแล้วก็หายเอง
อ๋อ เพื่อให้ภูมิมันขึ้นเองจำได้
จำได้ไหมมันมีข่าวนี้ออกมาแล้วหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะคะเพราะว่าไม่สามารถรักษาตัวเองได้เพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าลงปอดแล้วก็พอเชื้อเข้าปอดก็หายใจไม่ได้เสียชีวิตค่ะนะดังนั้นคิดว่าการฉีดวัคซีนตอนนี้มันเข้าไปทุกพื้นที่แล้วก็ฉีดได้ง่ายแล้วรีบไปฉีดดีกว่า
ค่ะ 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 ใช่แล้ว
เข้าสู่วงการบันเทิงคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไม่รอดหลายท่านนะคะหลายคนนะคะคุณผู้ชมค่ะติดโควิดแล้วค่ะโดยเฉพาะพระเอกที่ดิฉันใฝ่ฝันและรักมาก
ค่ะ คุณรักเกรทวรินทร์
ไม่
คุณรักบอยปกรณ์
ฉันรักอเล็กธีรเดชที่สุด
โอ้โห
อ่ะเล่ามามีใครบ้างแก๊งนี้
คุณรักหลายคน แก๊งนี้คือแก๊งคนดีค่ะ เป็นแก๊งคนดีที่ไหน
ค่ะ
แก๊งคนดีเหล่านี้นะคะ ประกอบไปด้วย
ต่อชื่อเขาว่าชื่อแก๊งคนดีที่ไหน
แก๊งชื่อชื่อแก๊งแบบนี้
ก็คนดีที่นี่แหละ
ที่นี่แหละคนดีคนหล่อของเจ้าจ๋าเนี่ยนะคะ
นะฮะ
ก็คือพี่เกรทพี่เจมส์จีพี่บอย พี่อเล็กนะคะ แล้วก็มีเป๊กเปรมนัส
เป๊กเปรมนัสก็ติดเหรอ
นี่แหละค่ะเป๊กเปรมนัสยังไม่ยังไม่เคลื่อนไหว
ตกใจ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ถ้าเป๊กอีกคนนึงคือครบทีมแล้วนะ
ก็เกือบครบแล้วค่ะ คือทุกคนในทยอยติดโควิด ซึ่งพี่บอยอ่ะเป็นคนนำทีมมาก่อนเลย ต่อมาก็เจมส์จิล่าสุดอาเล็ก
ค่ะ
แล้วก็เกรทวรินทร์ก็ไม่รอดนะคะ ซึ่งอาเล็กก็รายงานมาค่ะว่าไปไปตรวจ พี ซี อาร์ แล้วพบเชื้อ ปรึกษาคุณหมอแล้วอยู่ในข่ายสีเขียว ก็คือก็คือรักษาตัวแบบ Home Isolation
ใช่ค่ะก็คือการรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะคอยดูอาการเป็นระยะ
อยู่บ้าน ใช่ค่ะ ส่วนเกรทวรินทร์เนี่ยก็ไปเจอผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็เลยกักตัวค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาต่อมาก็คือมีไข้ เจ็บคอ แต่ว่าตรวจ เอ ที เค น่ะไม่เจอนะ
แปลกนะจะบอกว่าคนที่ติดเชื้อรอบนี้นะฮะคนที่ติดเชื้อเนี่ยเขาบอกว่าหลายคนติดตัวติดและตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค ไม่เจอแต่พอไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เจอ
ใช่ทีนี้เนี่ยก็คืออาจจะต้องแบบเฝ้าระวังกันมากขึ้นนะคะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คนก็จับตาดูว่าถ้าอเล็กติดเนี่ยโบเมลดาล่ะรอดไหม
คือคนก็เป็นห่วงไงว่าถ้าอเล็กอเล็กธีรเดชติดเนี่ยแล้วเขาเจอกับโบเมลดาล่าสุดครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่
ใช
แล้วถ้าเจอกันเนี่ยแล้วงี้โบจะติดด้วยไหมเพราะว่าคนก็เป็นห่วงน้องโบด้วย
่ ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะมีภาพที่มีเหล่าศิลปินดาราเนี่ยไปทานข้าวด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีคนเห็นว่ามีพี่เอพี่เอสุภชัยด้วยพี่เอพี่เอสุภชัยจะติดหรือเปล่านี่ยังไม่เคลื่อนไหว
ค่ะ คุณแม่เต้น TikTok อยู่
ยังไม่เคลื่อนไหว
คุณแม่เต้น TikTok อยู่ยังไงก็ร่างกายแข็งแรงนะฮะไม่น่าจะเป็นอะไรมากพี่เอสุภชัยของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนวันนี้ค่ะก็รายงานผลเลย
นอกจากแก๊งนี้
นอกจากแก๊งนี้นะคะยังมีมินณัฐวราป๊อปถากูลว่านวันวานนะคะนักร้องหนุ่มโปเตโต้วงมีนนะคะ
โปเต้นะฮะวงมีนนะฮะ
โอ้ขอโทษค่ะโปเต้ค่ะก็
และอีกคนหนึ่งที่ดิฉันช็อกมากเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ก่อนว่าปีที่แล้วเราทราบข่าวแล้วว่าหยาดทิพย์ราชปาวติดโควิดตอนท้อง
ค่ะ
พอมาปีนี้อีกนะฮะหลายคนก็มองว่าโอ้หยาดทิพย์เขาก็ต้องมีภูมิสิแล้วบวกกับเขาก็เพิ่งให้สัมภาษณ์เองว่าเขาเองเนี่ยอยู่บ้านกับลูกตลอด
ใช่
คุณผู้ชมงงมากล่าสุดนะฮะหยาดทิพย์ประกาศนะฮะใน อินสตาแกรม ค่ะว่าตอนนี้หลังจากตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มาเรียบร้อยแล้วนะฮะพบว่าติดเชื้อโควิดซ้ำอีกครั้งที่สอง
นี่
ดังนั้นใครที่เคยติดไปแล้วและย่ามใจว่าฉันไม่ติดหรอกฉันมีภูมิแล้วคุณผู้ชมต้องระวังนะเพราะว่าโอกาสที่จะติดเชื้อมันยังมีนะฮะเพราะว่าเนี่ยดูสิอย่างหยาดทิพย์เนี่ยปีที่แล้วติดตอนท้องนะ
โอ้ ใช่
พอมาปีนี้เนี่ยอะถ้าพูดตรงๆเนาะเกือบครบปีพอดีนะเพราะปีที่แล้วเนี่ยเขาติดช่วงประมาณกลางปี
ใช่ ค่ะ
อันนี้แค่เดือนกุมภาใช่ไหม
ค่ะ
อีกขาดอีกสี่เดือนครบปีเนี่ยติดซ้ำอีกรอบนึง
ก็ติดอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็คือแยกตัวกับครอบครัว
ก็ตอนแรกเขาบอกว่าไม่มีใครเคยจะบอกว่ามันเคยมีบทความบทความหนึ่งว่าคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยจะมีภูมิอยู่ในตัวเองสามเดือน
เออ ใช่
แล้วบางคนมีไปถึงหกเดือนแต่หยาดทิพย์จะบอกว่านี่คือเคสที่ให้เห็นเลยว่าไม่ถึงปีก็สามารถติดซ้ำได้
โอ้โห
นี่ไม่ถึงปีนะหยาดทิพย์เป็นโควิดไม่ถึงปีแล้วติดอีกรอบนะฮะ
นี่ ต้องขอส่งกำลังใจให้หยาดทิพย์มากๆเลยนะคะเห็นใจมากๆใช่เขาคงรู้สึกแบบเนี่ยลูกก็เพิ่งคลอดถึงน่ารักอะเนาะ
ใช่แล้วอยู่แล้วลูกยังไงก่อน เอาง่ายๆเลยนะตอนนี้คนในวงการบันเทิงนะแทบจะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์ที่ต้องจับตามองคือ
ต้องห่างจากลูก ค่ะ
บุคคลที่ทำงานในวงการเพราะตอนนี้ติดทั้งหมดรวมแล้วสี่สิบกว่าคนแล้ว
ค่ะ เดือนนี้เดือนเดียวด้วยนะ
ไม่กี่วันนี้แหละเธอ
ใช่
ไม่กี่วันมานี้นะฮะหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะ
นี่นะคะ โอ้โห
สี่สิบกว่าคนแล้วนะฮะหนึ่งกุมภาเห็นไหมน้องน้องมิวติดติดหายแล้วเบลล่าหายแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ มีบอมธนิน
บอมธนินนะฮะ
ไวยนวัฒน์ม่อนธนัชชัยแจนพลอยชมพู ใครนี่
สิงหฤทธิ์นะฮะ
เอ อ
แล้วก็มีหลายท่านเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่คนในวงการบันเทิง
โอ้พี่มอสปฏิภาณด้วย
ใช่พี่มอสติดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพี่หน่อยติดยี่สิบเอ็ดนะฮะหลังจากพี่หน่อยติดก็เป็นเครือของพี่หมอพี่หน่อยเนี่ยก็มีอีกหลายคน
ทั้งครอบครัว ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นเซตไปทานข้าวกันจะบอกว่าจริงๆแล้วโควิดไม่น่ากลัวนะถ้าเราฉีดวัคซีนไว้แล้วแล้วดูแลตัวเองอย่างดีดังนั้นวันนี้ที่ใครก็ตามที่คิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องไกลตัวไม่ติดหรอกติดแล้วไม่เป็นอะไรคิดใหม่นะฮะพยายามดูแลตัวเองกลับมาดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ค่ะ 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 ใช่แล้วดีที่สุด
เผ็ดมันส์บันเทิง